ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มคอมเมนต์โพสต์ใน Facebook กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ kmm-th กันแล้วนะคะสำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้กันไปได้เลยนะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้นะคะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกค่ะก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่าง2ช่องนี้ด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะแล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะอยู่กับ Facebook ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ เอาวันนี้ก็จะเลื่อนลงมานะคะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มคอมเมนต์ค่ะบริการตรงนี้ค่ะก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้เนาะที่ต้องการได้เลยนะก็ลองอ่านดูค่ะ ก็จะมีแบบกำหนดเองของทั่วโลกนะคะ ของคนไทยค่ะ แล้วก็แบบสุ่มของต่างชาติแล้วก็คนไทยเนาะวันนี้เราก็ใช้เป็นกำหนดเองของคนไทยที่ดีที่สุดอันที่3ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเรานะคะ เปิดโพสต์ของเราขึ้นมาเลยนะโพสต์ต้องเป็นโพสต์สาธารณะด้วยนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะที่แชร์ตรงนี้เนาะแล้วก็คัดลอกลิงก์มาเลยนะคะ แล้วก็นำมาใส่แท็บเลยค่ะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ค่ะจะเป็น1บรรทัดต่อ1คอมเมนต์เนาะ เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตไปใส่คอมเมนต์กันก่อนนะคะ ค่ะ แล้วก็ไปใส่คอมเมนต์มาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคำว่าชินจังเนาะ ขั้นต่ำนะคะอยู่ที่10คอมเมนต์นะ เราก็เลยใส่มาทั้งหมด10คอมเมนต์เลยนะคะ แต่จริงๆนะคะไม่จำเป็นต้องใส่เหมือนกันทุกบรรทัดแบบนี้เนาะ แต่เราอยากให้ทุกคนได้เห็นภาพนะคะ เราก็เลยใส่เหมือนกันทั้ง10คอมเมนต์กันเลยนะ ส่วนข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเวลาค่ะ แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดเนาะ แล้วก็สั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจำนวนเงินไม่พอเนาะสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการกันใหม่นะคะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินก็จะมีทั้งหมด 5 ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้นะคะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย ก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะ หรือจะบันทึกรูปไปแล้วก็สแกนจ่ายกันก็ได้นะคะ ช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็นแอปอั่งเปา Wallet ค่ะ ก็สามารถดำเนินการในแอปอั่งเปา Wallet เสร็จสิ้นกันตามนี้กันได้เลยเนาะ เสร็จแล้วนะคะก็นำลิงก์ค่ะจากแอปอั่งเปา Wallet นะมาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วกดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นชิลเพย์นะคะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยเนาะ แล้วก็มาเลือกที่การจ่ายของเราได้เลยนะ อยากสแกนจ่ายหรือผ่าน True Money Wallet และธนาคารต่างๆเขาก็มีตามนี้ให้เราเลือกนะคะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยค่ะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นคริปโตเป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะแล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการตามกันไปได้เลยค่ะ ส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าธรรมเนียมค่ะ แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดเนาะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะ ไปดูเมนูต่อไปนะคะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะจะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะ ที่เราทำการสั่งซื้อกันไปเนาะส่วนขวามือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์ค่ะออเดอร์ของเรานะคะทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเนาะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ทางตัวช่วยเหลือตรงนี้เลยค่ะ เราก็จะมาเลือกเรื่องตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปพบปัญหาอะไรเนาะแล้วก็ใส่ข้อความนะคะหรือต้องการใส่รูปภาพก็สามารถคลิกแตกไฟล์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยนะ แล้วกดส่งตัวตรงนี้นะคะ เมนูต่อไปค่ะก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ แล้วก็สามารถที่คัดลอกลิงก์ตรงนี้เนาะ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะ หากเพื่อนเราสนใจค่ะ เราก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการนะ เราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก 5% กันด้วยนะคะ ค่ะ เราก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันเนาะ ไปดูคอมเมนต์ของเรากันนะ ก็โพสต์อันนี้นะคะคอมเมนต์ก็คือไม่มีเลยนะคะ ยังไม่มีเลยสักคอมเมนต์เลยเนาะเดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตรีหน้าจอกันก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะคอมเมนต์ของเราที่เม้นต์กันไปคำว่าชินจังเนาะก็ขึ้นมาทั้งหมด10คอมเมนต์กันเลยนะก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยเนาะเมื่อกี้เรากดสั่งซื้อไปแค่แป๊บเดียวเองนะคะเขาก็ขึ้นมาให้เป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะก็ต้องลองเข้ามาใช้บริการกันดูนะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ kmm-th ค่ะเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะก็ลองเข้ามาใช้ค่ะลองเข้ามาศึกษากันดูได้นะคะสำหรับวันนี้ใครสนใจนะเราก็ได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วเนาะก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะหากวันนี้ผิดประการใดไปนะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ